ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในอันที่สอง หัวข้อที่สอง Verbendungen คำลงท้ายคำกริยา Besondere Verben ที่เป็นกริยาพิเศษนะคะ หมายความว่ามันเป็นหมวดหมู่ความพิเศษขึ้นมาอีก ที่มันจะไม่ใช้เหมือนอันที่แล้วคลิป 26 นะ เราจะมาดูว่า เอ๊ะ คำกริยาคำลงท้ายที่มีลักษณะพิเศษอันเนี้ยมันจะคืออะไร เหมือนเดิม infinitive เราสร้างตารางเรียบร้อยไว้แล้วนะคะ ก็คือคำ infinitive กริยาช่องที่ 1 ที่ยังไม่มีการผัน ในหมวด besondere Verben ก็อย่างเช่น ยกคำมานะคะ จำได้ไหม heißen heißen ถ้าเขียนอีกอย่างก็จะเขียนได้เป็น ถูกไหม heißen heißen sz ก็คือตัว s 2 ตัว heißen แปลว่ามีชื่อว่า มีชื่อว่า และจะยกให้อีกอันหนึ่งก็คือคำว่า arbeiten ที่แปลว่าทำงานนะคะ Besondere Verben มันจะมีความพิเศษเนาะ Verbendungen คำลงท้าย เรามาดูว่ามันพิเศษอย่างไร คำกริยาที่ยกมาก็คือ heißen จะเขียนอีกอย่างว่า heißen แบบนี้ก็ได้ หมายถึงมีชื่อว่า จำได้ไหม Ich heiße น้ำผึ้ง Rehders du heißt อะไรก็ว่าไปนะคุณมีชื่อว่า ฉันมีชื่อว่า เนาะ เริ่มจากอันนี้ก่อนก็เลย มาที่ช่องของ ich มันจะมีการใช้ปกติก็คือ ich heiße นะคะ ต่อมา du heißt มันจะพิเศษตรงนี้ เพิ่งจะกาสีแดงไว้ให้นะคะ มาร์กสีแดงไว้ให้นะ มันพิเศษยังไง เขียนอีกอันนึงได้ว่า SZ ก็คือ S 2 ตัวถูกไหม แล้วก็ T ไปช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบ เห็นไหม เวลาที่ du heißt สังเกตว่ามันจะออกเสียง s t s t ลงท้าย เพราะว่าจริงๆ ถ้าแยกตัวนี้ออกมาเนี่ยมันจะเป็น s 2 ตัว ก็เลยเป็น heißt นะ โอเค R C S heißt ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวสีแดงๆนะคะ แต่ออกเสียงเหมือนกับตูเลยก็คือ er heißt es heißt sie heißt อันนี้ก็คือช่องเอกพจน์ ต่อมาเรามาดูพหูพจน์ พหูพจน์จะไม่ยาก V C C เนี่ยลงด้วย an เหมือนเดิมก็รากศัพท์นะคะ อันเดิมเลยคำที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าอยากจะเขียนให้รวดเร็ว อันไหนใช้เหมือนกันก็ลากไปด้วยกัน เห็นไหมคะ Ihr ihr จะใช้เหมือน RCS RSC นั่นแหละนะคะ ก็คือ heißt heißt จะก๊อปมาก็ได้ เราจะได้จำได้ว่า เอ๊ะ ใครใช้เหมือนใครนะคะ โอเค ได้ละ อันนี้ก็คือความพิเศษ เป็นกริยา verb ที่มีความพิเศษ คุณจะต้องจำการเปลี่ยนรูปคำลงท้ายของมัน ทบทวนในช่องนี้ก่อน heißen จะเขียนแบบที่ 1 ก็ได้ ถ้าใครไม่มีแป้น sz ก็ใช้ s 2 ตัวในการเขียนก็ได้ heißen หมายถึงมีชื่อว่า เวลาท่องท่อง ich heiße ฉันมีชื่อว่า du heißt คุณชื่อ er heißt เขาผู้ชายชื่อ เพศชายนั้นอะชื่อ es heißt มันชื่อ หรือใช้กับเพศกลางชื่อ sie heißt เขาผู้หญิงชื่อ หรือเพศหญิงชื่อ นะคะ ความหมายเนาะ แต่เวลาท่องคุณท่องแค่ภาษาเยอรมันไปเลยก็ได้ Ich heiße, du heißt, er, es, sie heißt, wir heißen, ihr heißt, sie, sie heißen เห็นไหมคะ โอเค อันนี้คือ besondere Verben นะ ต่อมาเรามาดูทำไมเขาถึงบอกว่า arbeiten มันมีความพิเศษ ทำไมถึงมันมีความพิเศษ จำได้ไหมว่าก่อนที่เราจะหาคำลงท้ายเนี่ย เราจะตัด an ทิ้งถูกไหม สมมติเพิ่งตัด an ทิ้งนะ มันจะเจอรากศัพท์แบบนี้ ถูกปะนะ แล้วเราก็เติมคำลงท้ายแต่ละตัวที่เป็นแดงๆเนี้ยเข้าไป แต่อันเนี้ย arbeiten มันมีความพิเศษอยู่ที่ว่า คุณตัดออกแค่ n ตัวเดียวนะคะ ตัดออกแค่ n ตัวเดียว หรือถ้าตัด en ทิ้ง สมมติตัด en ทิ้ง คุณจะต้องเติม a เข้าไปด้วย สมมติ arbeit นะ arbeit ก็คือแปลว่าทำงานนะ เราตัด an ทิ้งเนาะเมื่อกี้ เดี๋ยวเพิ่งจะขีดเส้นใต้ รากศัพท์ไว้ให้นะคะ โอเค arbeit คำพิเศษ ชุดเนี้ยคำว่า arbeiten นะคะ ถ้าใช้กับ ich ich arbeite นะคะ ich arbeite du ปกติ du เนี่ย arbeit ถูกไหม สมมุติปกติมันได้รากศัพท์แบบนี้ แต่ du arbeit จะเติม st เลยไม่ได้ ความพิเศษของมันคือคุณจะต้องเติม a s t เข้าไป เติม a มาขั้นกลางนะ อันแรกก็คือ a เข้ามาก่อน เห็นไหมคะ และตามด้วย st ต่อมา แปลว่าเรามีการเติม a ขั้นกลางนะ จำได้ไหม R S C Arbeit และก็เติม t ลงท้ายนะคะ wir อันเนี้ยไม่ยาก เติม n เข้าไปอีก ตึ๊บ ihr ihr เนี่ยมันจะลงด้วยตัว t ถูกไหม เราก็แค่เติม t เข้าไป เห็นตัว a ไหมเพิ่งจะเอามาตลอดนะ นะคะ ihr เขาลงด้วยตัว t เพราะฉะนั้นก็ใส่ t เข้าไป ต่อมา c c เติม n เข้าไป ปิ๊บ ได้คำลงท้ายเรียบร้อยที่มันถูกต้อง Arbeiten arbeiten แปลว่าทำงาน อยู่ใน besondere Verben นะ Verbendungen เนาะ Ich arbeite, du arbeitest, er, es, sie arbeitet, wir arbeiten, ihr arbeitet, sie, sie arbeiten เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือความพิเศษของชุดนี้ ท่องบ่อยๆ พูดบ่อยๆ จดบ่อยๆ ช่วยได้เยอะ แนะนำให้จดมือเหมือนเดิมนะคะ จดและส่งมาในกลุ่มไลน์ให้พึ่งตรวจเหมือนเดิม มีอะไรสงสัยถามได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำในหมวดต่อไปกัน